ไม่สุดว่ะ
จะบอกว่าอะไร
เอาไม่มีอะไรก็มาคล้อยไป FC
แต่ทำพี่เห็นว่าจมูกชนจมูกว่ะ ไม่ใช่ในมุมนั้นนะมุมพี่อะเห็นว่าจมูก จริงไม่โดนใช่ไหมไม่โดนใช่ไหม
ขวาขวาพี่เปิ้ลขวาไปขวา พี่เปิ้ลไปจัดแถวดิคนไหนจะถ่ายให้เข้าขวาไป
วันนี้จะหมดไหมเนี่ย
หมดดิ ถ่ายสักสองแช่แล้วออกถ่ายสองแช่ออกนี่
ใช่เลยเหรอ
โอเคไหมพี่เนทนับ1 2ออก1 2ออกโอเคป่ะ เออวันนี้ไม่ได้กลับบ้านหรอกลูก ค่ะเอากล้องไหนบอกมาตุนบอกน้องด้วยค่ะว่ากล้องไหน
มาตุน
สองแช่แช่ โอเคขอบคุณค่ะเอาเลยลูกพี่เนทไล่แขกดีมากลูก เอาเลยค่ะเข้ามาเลย อ้าวนั่นมาจากไหนวะ อันนี้ใครอ่ะ ไล่แขกลูก พอแล้ว แรง ไล่แขกไล่แขกอะไรอะไรกันอะไรกัน เอากล้องไหนคะกล้องไหนกล้องไหน กล้องนี้กล้องนี้ เอากล้องพี่ติ๊กก็ได้ พี่ติ๊กเป็นกล้องกลางให้หน่อยพี่ติ๊กเป็นกล้องกลางให้หน่อย
ใช่มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละแล้วก็ไปส่งที่
เดี๋ยวมองกล้องที่กล้องพี่ติ๊กนะคะเดี๋ยวพี่ติ๊กจะส่งให้นะ มองที่กล้องพี่ติ๊กนะคะเดี๋ยว พี่ติ๊กจะส่งให้อันนี้ ไปค่ะซ้ายเลยค่ะออกซ้ายค่ะ เขาต่อแถวแล้วลูกเขาต่อแถวแล้วอย่าเพิ่งไปเรียก นี่แหละเอากล้องกลางลูกเอากล้องกลาง โอเคออกซ้ายค่ะออกซ้ายค่ะ ยังศิลปินซับหน้าอยู่
เดี๋ยว
ได้
พี่กายมาเอาตังค์ไว้ก่อน มาเอาตังค์ที่ไบค์ก่อน
เอาตังค์เอาพวงไว้พวงไว้
โอ้จะเอาตังค์ไว้เหรอ
ไม่ใช่มันคันตอนแรก
ไว้คันคอ
ไม่หายแล้วพี่เพชรจับให้แล้ว
ไม่แต่ไบค์บอกหายคันแล้ว
เอามาเลยค่ะต่อแถวเลย เอากล้องกลางเอากล้องกลางเอากล้องกลาง โอเคค่ะออกค่ะ เออไม่งั้นเดี๋ยวน้องไม่ได้กลับบ้านอ่ะ
ไม่งั้นเที่ยงคืน
ตี 1อ่ะวันเนี้ย เออมาโอเค แอคเดียวออกเลยค่ะ
ฉันต้องรอจังหวะคนไม่มีจะได้แอค
โอเคไปเลยค่ะ นั่นแหละเอากล้องนี่น่ะ เอากล้องพี่ติ๊กกลางจะได้ไหม เออเอาต้องเอากล้องพี่ติ๊กเลย เฮ้ยนี่เขาเป็นกล้องเทพมือบ้านนะนี่ พี่เนทตลกนะ หายแล้วลูกหายแล้วน้องไม่เห็น
อันนี้กล้องนี้ กล้องนี้กล้องนี้
โอเคค่ะออกค่ะ
อันนี้ก็ได้ อันนี้นะคะอันนี้
โอ้ย มันเป็นข้าว มานั่งข้างหน้าลูกพี่ใบจับน้องมาหน่อยจับน้องมาหน่อยน้องเขิน
กล้องนี้กล้องนี้
มันเยอะอ่ะไม่ไหวอ่ะอัพทีแบบ ครึ่งคืนเลยมั้ง
เปิดไม่ต้องเปิดเปิดแล้วเดี๋ยวหน้า
ก็ต้องเปิด
พักสายตา
ตอนนี้
เมื่อยมือเนี่ย
กำลังได้มุม
แม่แกก็จะยืน
กล้องแม่มาเอง
มาจากไหน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาเลยเอาเลย
มีแต่น้ำดำเลยไม่ไปกินน้ำดำไม่ได้กินหรอกกินน้ำเปล่า
ตามนั้น โอเคไหมลูก พี่ขอขวดนั้นกลับบ้าน โอ้ยคลิปสั่นเลย
ลูกละ20นะครับ
นั่นไงที่คอคอ